สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานประกรรมทา,านแล้วตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสนับปฏิเวทาที่จะปฏิบัติได้เข้าถึงพระอนาคามีเมื่อคืนที่แล้วได้พูดมาถึงตอนตัดกรรมฉันทะ ความจริงตอนนี้ถ้าจะกล่าวว่าหนักมันก็ไม่หนักสำหรับคนที่มาใหม่เ็รู้สึกว่าจะหนักสักหน่อยแต่ว่าคนเก่าถ้าใช้อารมณ์จริงๆมันก็ไม่มีอะไรจะหนักรู้ว่าความรู้ของพระโสด,ดาบันสกิทาคามีระผ่านกันมาแล้ว โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระที่บวชมาตั้งหลายปีฟังกันมาทุกวันแล้วก็ฟังกันวันลหลายครั้งถ้าใช้อารมณ์เป็นกุศลจริงๆหรืว่าตั้งใจจริงๆว่าเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังจะตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตปบาหารก็ไม่เห็นจะมีอะไรหนัก ถ้าใช้อารมณ์นั้นให้มันเป็นปกติสำหรับวันนี้ก็อย่าพูดถึงการตัดโทสะและก็จะสรุปเรื่องนาคามีเลยเพราะว่าเป็นของไม่ยากการศึกษาม,มาตามลำดับไม่ใช่ของหนักถ้าโดยวิธีปฏิบัติแล้วท่านม่ได้แยกกันออก หลังจากที่ได้สกิทาคามีผลแล้วมิธีพิจรารณาเขาพิจรารณารวมกันเลยเพราะว่าของเหล่านี้เราผสมกันมาแล้วตั้งแต่อนาสกิทาคามีเป็นอันว่าอารมณ์สำหรับอนาคามีนี้อย่าลืมว่าต้องใช้สมาธิหนักคำว่าสมาธิหนักไม่ใช่นั่งหนัก ไม่ใช่ว่าไปนั่งตะบันกันตั้งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นค่เรว่าโง่หนักไม่ใช่ฉลาดหนักคำว่าใช้สมาธิหนักก็หมายความว่าใช้ให้มันเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างในด้านอาสุปสัญญาตัดกามฉันทะ เราเห็นคนเห็นสัตว์เห็นเราเห็นเขาเห็นใครทั้งหมดมันสกปรกไปเสียหมดจับอสุภกรรมฐานให้ซึ้งใจให้มันทรงอยู่ในใจมันไม่คลายไปจากจิตความรักในเพศความปรารถนาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันจะมาจากไหนเม่อความปรารถนาจริงๆมันมาจากใจ ในเมื่อใจของเรามันตัดเสร็จแล้วแล้วก็อะไรไมันจะเกิดเนื้อแท้ของอารมณ์มันมีอยู่เท่านี้ตอนนี้มาว่ากันถึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งในจิตคำว่าปฏิฆะนี่หมายความว่าอารมณ์ที่สร้างอาการของจิตให้เกิดความไม่พอใจกระทบนิดไม่ชอบใจ กระทบหน่อยไม่ชอบใจคือว่าในเมื่อเราผ่านพระสกิธาคามีมาตอนนั้นจะรู้สึกว่าอารมณ์ใจของเรามีอภ,ยภยัอภยพาย <c oughs> อัยพายเป็นปกติเนื้อมีอภัยทานเป็นปกติเราให้อภัยกับคนที่มีความผิดเว้นไว้แต่ว่าผิดระเบียบพินัย ระเบียบวินยัยกดข้อบังคับนี่เว้นไม่ได้ถ้าเว้นแล้วเราเป็นคนขาดเมตตาเพราะว่าจะปล่อยเขาเลวเกินไปนะั้นไม่ได้ถ้าเล่ารักเราสั่งสอนไม่ได้ตักเตือนไม่ได้ก็ขับไปเสียเลยอย่างพระพุทธเจ้าท่านทำไม่ใช่ว่ามีเมตตาจิตแล้วก็เมตตากันเสเรื่อย จะดีจะชั่วก็ไม่ตาเขาไม่ตาแต่เฉพาะคนดีเท่านั้นแต่คนที่เอาดีไม่ได้เนี่ยเขาไม่เมตตากันแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เมตตาจเห็นได้ว่ายามวิชนะเป็นคนหัวดื้อหัวดานพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนให้ไปชนะเป็นประโสดาสิกธาคานาคารหัน อยากดือ่อยากได้ก็ปล่อยสงเดชสั่งให้สงพรมลงพรมทันเสียไม่คบคาสมาคมกับพระชนะในที่สุดพระชนะเคยความน้อยใจพระองค์สงเดชพระจอมไตรบรมสรัสสัดานี่เคยเป็นคู่สาชาติกันมาตั้งแต่กเกิดเคยเป็นสาหายกันมาตั้งแต่กเกิด เล่นกันมาตั้งแต่เด็กเวลาจะออกมาหาพิเนศกลมก็ได้ในฉนันนะเป็นคนจงมากันถกกันถกและกันถกก็มีเราพูดเดียวเท่านั้นที่เป็นคู่หูกันมาในการก่อนเวลานี้องค์สมเด็จพระจินวรสั่งให้สงลงพรมทันไม่คบค้าสมาคมด้วยเกิดความน้อยใจ ในที่สุดก็ตัดอะไรในชีวิตเอามีโกนมาช่วยคอตายแต่ว่าการตายของประชนะไม่ไร้ผลเพราะอาศัยที่ตนตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะทำอะไรต่อไปเห็นว่าไม่มีใครเขาคบเราก็ไม่ควรจะอยู่ในการที่อยู่นี่มีความทุกข์นี่ก็ว่าอาศัยขันห้าเป็นปัจจัย มีความเบื่อหน่ายในขันห้าในที่สุดเพราะันะก็ตายเมื่อตายแล้วเพราะสายจิตที่หมดอะไรในขันห้าท่านก็ไปนิพพานอันนี้เป็นเจติยาเมตตาอันหนึ่งที่เราจะพูดกันว่าพระพุทธเจ้าไม่เมตตาเลยก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เมตตาก็มองอย่างชาวบ้านว่าคนที่เป็นสายชาติคบค้าสมาคมกันมา ทำไมพระพุทธเจ้ายังได้ทรงให้สงตัดขาดจากบุคคลนั้นก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าถ้าขืนเอาใจมันจะเร็วมากเกินไปจเจ้าดีไม่ได้ก็เลยต้องไม่เอาใจปล่อยให้รู้สึกตัวเสียไว้าก,การประพฤติปฏิบัติแบบนั้นมันเล็วไม่คู่ควรกับภ้ากาสาวพัท ถ้าองค์สมเด็จพระสมสวัสดิ์อาจเจ็บทราบเพราะว่ามีพระพุทธญาณพิเศษถ้าบ่าท่าองค์สมเด็จพระบรมโรคกระชดลงโทษแบบนั้นพระชนะจะมีความรู้สึกตัวและความจริงก็เป็นชิ่นนั้นนี่เป็นว่าคําว่าเมตตานีไม่ใช่ไปนั่งเอาใจกันดีก็ให้ หมายความว่ามือนักปกครองมือหนึ่งต้องถือไม่เรียวอีกมือหนึ่งถือขนมถ้าดีก็ให้รางวัลถ้าไม่ดีก็ลงโทษแล้วก็จะมาอ้างเหตุอ้างผลว่าเคยทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ดูด,ดูตัวอย่างนระชะันะซึ่งเป็นคู่สายช่ายกันมาแท้ๆเป็นเพื่อนเล่นกันมาต่อมาก็เป็นในสารลีเป็นคนสนิท จนกระทั่งองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรพะเด็จระุสอุปสมภิเนศกรมก็ได้ในฉันนะคนนี้แหละเป็นคนจูงมาออกมาแต่ทำไมสมเด็จพระบรมศาส,ด,สดาจึงสั่งสงลงพรมทันถ้าจะพูดกันอย่างชาวบ้านก็เรียกว่าไม่มีความกตัญญูต่อเพื่อน แต่ถ้าหากว่าจะใช้ความเมตตาปราณีเพื่อนก็จะเลวเกินไปจะมีเวจีเป็นที่ไปขอท่านหลายจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจงอย่าคิดว่าจะต้องมีคนเอาใจเสมอไปพระธรรมวินพระวินพระธรรมวินัยมีอยู่ ถ้าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูปฏิบัติอยู่ในธรรมะละวิน,นัยไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนอกจากคนเลวเท่านั้นที่เขายะว่าแต่วาจาของคนเลวเป็นวาจาที่ไร้สมรรถภาพยิ่งกว่าสติเดรันเราจะไปสนใจอะไรกับวาจาของคนเลวถ้าเราเชื่อคนเลวเราก็จะเลวไปด้วย เราไม่ควรจะบูชาวาจาของคนเลวก่อนที่จะบูชาเขาก็ดูปฏิปทาเขาเสียก่อนว่าเขามีความประพฤติดีหรือมีความประพฤติเลวถ้าเรามีความประพฤติเลวยอมรับนับถือเขาคำว่าบูชาแปลว่ายอมรับนับถือเราก็เลวไปด้วย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะตัดปฏิฆะคือความรู้สึกในใจที่ไม่พอใจเกิดขึ้นกับเราการตัดปฏิฆะความไม่ชอบใจนะมันตัดนิดเดียวตัดตามพระบาลีว่าตนาจุทยาตานังจงกล่าวโทษโจยความผิดอารมณ์ของเราไว้เสมออย่าไปกล่าวโทษโจยความผิดของบุคคลอื่น และก็จงทำใจให้แช่มชื่นโดยอำนาจเมตตาความรักในพรหมวิหารกรุณาความสงสารอารมณ์จิตชื่นบานปรารถนาในการเกื้อกูลมีอารมณ์อ่อนโยนหมายความว่าเห็นใครเขาดีพรอยินดีด้วยแล้วก็น้อมเอาความดีที่เขาก็ทำแล้วมาประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าลอกแบบจากความดีของเขามาใช้อุเบกขาสิ่งใดที่ไม่เกิดกับเราถ้าเป็นเหตุที่ไม่พอใจถ้าสิ่งนั้นเป็นกฎธรรมดาของโลกเราก็วางเฉยเท่านี้มันก็หมดเรื่องแต่ว่าถ้าหมดเรื่องแค่นี้นะมันก็หมดเรื่องแค่สมถภาวนา เราต้องต่ออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องวิปัสสนาภาวนาในด้านวิปัสสนาภาวนานี้พอผมขอยึดอริยสัจเป็นสำคัญเพราะว่าอริยสัจนี่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพักตร์วันทรงบรรลุเองค้นคว้ามาเองพระพุทธเจ้าจะเทศที่ไหนก็ตามท่าเทศชาดก สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าจะทรงนำเอาเรื่องของชาดกกันมายกเป็นตัวอย่างแล้วก็ทรงสรุปปด้วยอริยสัจสี่ผมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าสรุปด้วยอะไรสรุปด้วยอริยสัจสี่ฉนั้นวิปัศนาญาณผมถืออริยสัจสี่เป็นหลักอริยสัจสี่ก็คือขันห้า เรือว่าวิปัสนาญาณก็มองขันห้านั่นเองแต่ว่าคาทธิบายและคําพูดสํานวนต่างกันถ้าเราฉลาดจะเห็นว่าการทั้งสามอย่างนี้ไม่ต่างกันคืออริยสัจสี่ก็ดีการพิจารณากันห้าก็ดีหรือว่าวพิจารณาวิปัสนาญาณเกก็ดีเหมือนกันถ้าฉลาด ถ้าโง่มันก็ไม่เหมือนถ้าฉลาดใช้ปัญญานิดเดียวไม่ต้องสอนกันมากมันก็เหมือนไอ้ประเภทที่บอกว่าไม่รู้เนี่ยเก็บก็ไม่สมังเถอะอะไรก็ไม่รู้ยันั้นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ไอ้คาว่าไม่รู้เนี่ยมันไม่น่าจะมีมันต้องแกล้งไม่รู้เร็วทําไมเราจึงรู้ รู้จักการทําความเลวเรารู้จักถ้าเราจะรู้จักทําความดีสมั่งไม่ได้หรือเป็นอันว่าเราต้องโทษใจของเราไปเสมอมองดูเลวใจไว้เป็นสําคัญอย่าดูดีแล้วก็มันน้อมใจว่าไอ้ปฏิฆะความไม่ชอบใจท้าใม้ลมใจขุนน่นโมนี้มันดีตรงไหนมันเกิดประโยชน์กับใครบ้าง มีใครคนไหนบ้างที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้มโหโทโศไม่ชอบใจคนนั้นไม่ชอบใจคนนี้คนประเภทนี้ชาวโลกพวกไหนเขานิยมคนที่จะนิยมคนพวกนี้ก็คือคนบ้าก็เพราะอาการอย่างนั้นมันเป็นอาการขขงคนบ้านคนดีเขาไม่ครบ ที่จะชอบใจกันก็เยเพาะคนบ้าเท่านั้นในเรากำนำมานั่งนนกว่าไอ้บ้านนี่เราชอบไหมคนมโมโหโทสโสนี่มันไรสติสมชัญญะอยากจะพูดอยากจะดา่าอยากจะอะไรก็ว่าตามอารมณ์อยากจะทำชั่วทำเลวทำซ้ำก็ทำตามอารมณ์ไม่ได้มองดูกำลังใจของชาวบ้านชาวเมือง ไม่มีความเห็นอกเห็นใจตั้งใจสร้างแต่ความชั่วอย่างเดียวอย่างคนอื่นเขาสร้างเราก็ทำลายมันเสียเขาสร้างความดีแล้วก็สร้างความชั่วเขาต้องการความสงบเ้วก็ส่งเสียงรบกวนอันนี้มันเป็นอาการของความชั่วดีไหมละ่ะไม่ดีถ้าเขากวนใจเราบ้างเราก็ไม่ชอบใจ ถ้าเราไปกวนใจเขาเขาจะชอบใจไหมไม่มีใครเคาชาเราหรอกมันเร็วแล้วก็นั่งด่าตัวเองไว้ทุกวันอย่าไปชมตัวเองแล้วก็น้อมมาถึงอริยสัจควบกับมาพรมิหารสี่หรือว่าควบกับขอสินสีก็ได้ตอนนี้ต้องเล่นอริยสัจให้มาก อนาคามีนี่ถ้าพวกคุณทิ้งอริยสัจพวกคุณพังไม่มีทางความจริงอริยสัจนี่เรารู้กันมาตั้งแต่ต้นเราทํากันมาแล้วเราประพฤติกันมาแล้วแต่ว่าเราไม่จํากันเองนี่ผมพูดถึงว่าคนที่ไม่สนใจอริยสัจเป็นไงเป็นทุก์ตัวทุกตัวนี้แหละต้องมองให้มันเห็น หนึ่งคนที่มีความโหดร้ายในจิตคนนั้นมีแต่ความทุกข์เห็นไหมมือไวลักขโมยเขาทุกข์ใจเร็วคบหาสมาคมกับใครไม่ได้ยื้อย่างลูกเขามีเขาเราก็ทุกข์เพราะเขาจะล่อกบานเขาตีหัวอย่างดี อย่ปืนลยก็ก็ให้ตายไปพูดปดมดเท็ดใครเขาจะคบค้าสมาคมด้วยคนเวลานี้ตายกันมากก็เพราะขาดสัจจะดื่มสุรามีไรเหลวเหลวทางนั้นมองดูมุมของความเหลวกดข้อบังคับระเบียบวินัยประเพณีกฎหมายถ้าเราละเมิดมาหลยเราเหลวมานั้น วันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็มาจ้องมองอารมณ์ความเร็วของเราเอาสังโยชน์ิบการมานั่งอ่านนั่งดูเม่ตรงไหนหนอที่เรายังค้างอยู่หนึ่งถึงห้าคือสกายะทิฐิเรายังมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายของเราหรือเปล่าเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่า ถ้ายังเห็นอยู่เราเลวมิจิกิจฉาความสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแรวกอบไม่ได้เหตุผลเราพยายามฝ่าฝืนกฎข้อบังคับนี้บ้างหรือเปล่าหรือฝ่าฝืนคำแนะนําขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าฝ่าฝืนเราเลวเห็นไหม เราเบียบประเพณีกฎข้อบังคับประจำถิน่นที่เขามีอยู่เราฝ่าฝืนหรือเปล่าเรามีความท่านนงตนหรือเปล่าถ้ามีเราเลวลงความมองเลวมาในพบศีลพระาปารามาตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนาคามีนี่ถ้าคนทรงถึงแล้ว อารมณ์จิตของท่านผู้นั้นจะมีโบโสตศสินเป็นประจำหรือว่าการง่ายๆจะมีสินแปดเป็นประจำเรื่องการหิวข้าวหิวปลานี่มันไม่มเมียหมดสินแปดระจำใจเป็นปกติขึ้นมาเองโดยไม่ต้องสมาทานความดีมันปรากฏขึ้นมาเต็มที่จาไม่ดีนะ ว่าท่านที่ทรงอนาคามีผลเป็นท่านที่ทรงสินแปดเป็นปกติท้าคาวารวญคือไม่ต้องบังคับให้ใจมารักษาสินแปดสินแปดม่เกาะติดใจเองโปรดมันไม่ได้นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมองพระอนาคามีนี่ในเมื่อเราความโกรธมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทำไมเราจึงจะต้องโกรธ อารมณ์ของเราปล่อยมันนิ่งๆไม่ได้เลยใครเขาจะดีใครเขาไม่ชัว่วไม่เกี่ยวเนื่องหมู่คณะปล่อยไปเลยช่างเขาเขาพูดดีเป็นความดีของเขาเขาพูดเลวเป็นความเลวของเขาเขาทำดีเป็นความดีของเขาเขาทำเลวเป็นความเลวของเขาแต่เราสิอย่าให้มันเลวอย่างเขา คุ้มกำลังใจในด้านความดีไว้ทำใจให้มันปกติจิตเป็นสุขเราจะไม่ยอมทุกข์เพราะอารมณ์ใจเลวความสุขรามีมาจากไหนความสุขก็มีมาจากหนึ่งเมตตาความรักกุณาความสงสารมุตุตามีชาที่เสียใครโอมเมฆ้าเฉยในเมื่อเขาเลว เพราะว่าพะอะไรเพราะว่าเราต้องการอารมณ์อย่างนี้เพราะเกรงความทุก์ความทุก์ที่มันจะมีมาคือมันจะพาเราเกิดอีกเราไม่ต้องการความเกิดเท่าน,นี้เองไม่อยากใจทรงอารมณ์อย่างนี้เดี๋ยวมันก็หายไอความโกรธไอการกระทบกระทักก่ทงใจแล้วก็ถือไปเข้าว่าช่างมันเองอยากจะเลวเองจงเลวไปแต่ผู้เดียว เราจะไม่เลวกับเพียงด้วยหมดเรื่องเรื่องความวันนี้ขอสรุปเพราะไปง่ายไม่ยากถ้าน,นาคามมีผม,มเห็นไม่อะไรพระผ่านสกิทาคามมีมมาแล้วมันก็หมดแล้วนี่ความจริงสกิทาคามมีเนี่ยถ้าผมส,มสอนน่ะมันถึงอรหันต์แล้วนะนี่ก็ไาย่ำเท่าให้ฟังนิดหน่อยเท่านั้น นี่มาย่ำเท่ามันก็เสียเวลาคนฟังเอ้าไปมาเสียเวลาก็เสียเวลากันเดี๋ยวจะมาหาไม่บอกขอสรุปลัดว่าจิตเราเมื่อตัดจากกิเลสถึงสกิทาคามีแล้วจงน้อมเอาประธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบพีแก้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งมั่นตัดราคากิเลสให้ขาด นี่ความจริงมันก็แยาขาดจันแล้วนี่มันร่อแร่เต็มทีตั้งแต่สกิทาคามีระหว่างที่จิตทรงสกิทาคามีผลไอ้คนสวยมันหาไม่ได้แล้วในโลกถ้าแต่ว่าอารมณ์ข้างที่เปนอนุสัยมันยังมีหมายความว่าอารมณ์ที่กําลังปกตินี่จิตสบายบางทีจิตมันนึกขึ้นมาได้โอ๋นอคนนั้นดีนะ รูปนั่นดีนะเสียงนั่นดีนะกลิ่นนั่นดีนะรสนั้นดีนะไอ้พวกติดรสติดชาติดสีติดกลิ่นไนะอ้พวกกิเลสหนักทท้งนั้นมันเป็นอารมณ์เลวไม่เป็นเรื่องทีนี้เนี่ยเมื่อเราจะเร,เราสบสัญญามาตั้งสัจิทาคามีเมื่อตัดไปแล้ว ตอนนี้มันคิดว่าถ้ายังมีอารมณ์ข้างอยู่อารมณ์ข้างก็หมายความตอนที่จิตสบายเปออนุสัยเกิดขึ้นพออารมณ์สงบสงัดอารมณ์มัคิดขึ้มานิดหนึ่งท้งรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสระหว่างเพศพอกิจิตขึ้นมานิดหนึ่ง,งส,งส,ส,งงสติมันก็จะโผล่ก็มาทันกันมันจะตัดทันทีว่ามึงนี่เลวเสแล้วเลย จงอย่าใช้คำว่าเองใช้คําว่ามึงเราต้องปราบมันใครสอนให้หยาบก็เชิญดิใครอยากจะสุภาพก็เชิญต้องใช้ให้หนักถือว่ามันเป็นศัตรูหนักของเราใช้คำให้ในใจให้มันหนว่ามึงไอตัวเลวนี่โผล่หน้ามาแล้วหรืกูไม่คบหาสมาคมกับมึง รูปเสียงเรียนรสสัมผัสที่ไหนวะที่มันจะสร้างความสุขให้กับกูกูไม่ขอบพระก,กุหลงมึงอย่างนี้กูจึงเกิดต่อจากนี้ไปมึงกับกูเลิกกันมาถึงด้านปฏิฆาก็เหมือนกันอารมณ์ที่มันจะเข้าไปรบอารมณ์ที่สร้างความไม่ชอบใจแก่คนอืน่น ตอนนี้ก็ยังสร้างความรู้สึกว่าไอ้เจ้านี่เลวเองจะไปนั่งโกรธชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาจะไหมไอ้เองมันเลวเองต่างหากนอ้นั่นเป็นเรื่องความเลวของคนอื่นนี่ก็มึงจะมายุ่งอะไรกับกูล่ะกูไม่เอาแล้วไอ้ความโกรธความเพยมบายความกระทบกระทั่งทําจิตให้ดินดน้นรนทําให้ไม่สบายก็ไม่เอาเองมึงจงไปเสีจากกู กูไม่คบค้าสมาคมกับมึงจิตเราทรงความยิ้มไม่เป็นปกติยิ้มเพราะเมตตาความรักยิ้มเพราะกรุณาความสงสารยิ้มเพราะมีเมตตาแจจิตกรุณาความมีความอ่อนโยนของจิตร้อมยอมรับความดีของคนอื่นจิตมีอารมณ์สมบายด้วยอุมเบกขา ที่เป็นอัพยกฤิคือเมีารมพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตเมีารมโปรง่งจิตเมีารมสบายเพราะใจของเราหวังได้แล้วคือพระนิพพานเป็นสองแน่นอนสําหรับเราเว้นอนววาอารมณ์พระนาคามีนี่ไม่มีอะไรเพราะว่าเราจำจี้จำชัยมััดกนตั้งแต่สกิทาคามี ถ้าถึงอนาคามีมาถึงตอนนี้ยังบอกว่าหนักใจเรื่องกามฉั้นทะหนักใจเรื่องปฏิฆะผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงก็ต้องโมทนาด้วยหนักใจก็โมทนาอยู่เกิดต่อไปก็แล้วกันมันจะได้อยู่กับความทุกข์ให้มันช่ำใจให้มีความแน่ใจว่าทุกข์มันดีขนาดไหนจนกว่าจะเบื่อมัน ดัน,นั้นว่าสําหรับเรื่องพระอนาคามีนั้นไม่มีอะไรยากวันนี้เราก็มาว่ากันว่าถ้าจะตัดปวาีคาบได้จิตจะต้องส่งในอ,อารมณ์ของพระมีหารสีให้เป็นปกติควบก,กันกับปริยสัตวสี่รว่าตัวไม่ชอบใจเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเพียงเท่านี้ ท่านก็อย่าทรงอารมณ์เป็นพระอนาคามีพอถึงความเป็นพระอนาคามีนี่อารมณ์จะมีความสุขมากจิตจะไม่ดิ้นรนในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสลองนึกดูมีแต่วความสุขมีแต่วความสบาย รังเกียจในระหว่างเพศร่างกายของเราคนดีคนเองคนดีเราเต็มไปด้วยความรังเกียจเพราะมันสกปรกจิตใจเป็นสุขเพราะไม่มีความโกรธไม่มีความเจมบปดมีแต่ความชุ่มชื่นดั่งนาจพรมิหารสีและมีหยกากความการยอมรับนับถือว่าการเกิดแก่เจ็บใจนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ อันนี้เราเหยียบย่างเข้ามาใกล้พระนิพพานแค่มือเอื้อมเรามีความพอใจทราบรนดาท่านทั้งหลายคำแนะนำสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูล้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามัตยาศัย จึงก่อท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรสำหรับท่านสวัสดี